ขอเสนอตัวเป็นพี่เลี้ยงให้ค่ะ
ใช่ค่ะ คุณแม่ของบีมเป็นเลขา พี่เดียวเป็นฝ่ายบัญชี ส่วนบีมนะคะ ขออาสาเป็นผู้จัดการดูแลบริษัทให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ออมมีผู้ช่วยแล้ว
มีผู้ช่วยแล้ว
ใครเหรอคะคุณออม
ฉันเอง
นี่มันใหญ่แม่บ้านนี่
ใช่ ฉันนี่แหละ แม่บ้านที่เธอดูถูกว่าเป็นเหลือบลิ้นไหลแมงงอดเม็ดงา
นี่คือคุณลูกหมู พี่สาวต่างมารดาของออม เขาจะมาเป็นรองประธานบริษัท ผู้ช่วยของออมค่ะ
คุณแม่ แบบนี้ครอบครัวเราก็ไม่ได้ทำงานอยู่ที่นี่แล้วนะสิคะ
แมน
คุณลูกหมูคะ ขอโอกาสให้ป้าทำงานที่นี่เถอะนะคะตำแหน่งอะไรก็ได้ค่ะ
นะคะคุณลูกหมู
นะครับคุณลูกหมูให้โอกาสครอบครัวเราเถอะนะครับพวกเราสำนึกผิดแล้ว
ใช่ค่ะ ถือว่าสงสารเหลือบลิ้นไหลแมงงอนเม็ดงาอย่างพวกเราเถอะนะคะ
นะคะ
เถอะนะครับคุณลูกหมู
นี่แหละนะ สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ